สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บิจ๋าสิมา รีวิว ของอยู่ของกิน ที่ลูกสาวเพิ่นซื้อมาฝาก อันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็แซ่บคือกัน เม็ดถั่วก็เม็ดใหญ่ๆ อันนี้จักเม็ดหยัง นึกว่าเป็นเม็ด อืม เม็ดมะงอกที่เขาเอามาอบแห้งแต่มันบ่แม่น อันนี้เป็น เอิ้นคล้ายๆมะกอบ้านเรา อันนี้เขาเอิ้นถั่วหยัง ตัวนี้ ตรงนี้ต้องแกะเปลือกกินได้ตัวนี้นะเปลือกมันกินบ่ได้เด้อตัวนี้นะ เมื่อก่อนเอามาใหม่ๆ โอ๊ย ลองกินเอามันคือแข็ง บัดทีนี้ โอ๊ย มันเป็นเม็ดแบบนี้ <laughs> บ่เคยบ่เคยกิน <laughs> อันนี้คือถั่วเม็ดใหญ่มากเลย อันนี้เป็นถั่วบ้านเฮา เม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ไหนเลย เม็ดมะอื้อ มีหลายอย่างหลายแนว แต่กระป๋องนี้ยังบ่เปิด แต่กินหมดแล้วกระป๋องนี้ มีอยู่สามกระป๋อง แต่กินไปหมดกระป๋องนึงแล้ว เริ่มมาซิมอีกกระป๋องนี้ จะอร่อยมากๆเลย ใช่ นี่เม็ดอันนี้ก็เม็ดใหญ่ๆ ใช่ๆ อา อืม <laughs> สั่นมือว่าอันเอาออกมาว่า มันเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ใหญ่แซ่บ คักแต่ถึกถั่วนี่แหละนี่ ถั่วเนี่ยมันเม็ดใหญ่ ใหญ่มากๆเลย กินแล้วก็แซ่บกรอบ กินยิ่ง อืมอืมเทิบอยู่ แต่เทิบอยู่แต่ก็เม็ดใหญ่ได้ แต่ ยิ่งกินยิ่งมัน ยิ่งมันยิ่งกิน แต่ยังคาใจว่านี่มันเม็ดหยัง เม็ดเหลืองๆนี่นะ เม็ดเหลืองๆนี่ มันเม็ดหยัง เม็ดเหลืองๆ แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเม็ดหยังนี่ แต่ยิ่งกินยิ่งมัน เม็ดมะอื้อ เม็ดมะฟักทอง อันนี้คือถั่ว เอามาที่แรกเอา บ่รู้ เอาเคี้ยวงับๆไปเอา มันคือแข็ง มันเป็นหยัง มันจั่งแข็ง ที่แท้บ่ได้แกะเปลือกมันออก <laughs> บ่เคยกิน บ่เคยกินก็เลย กินทั้งเปลือกมัน โอ้ยบ้านนอกบ้านนอก <laughs> นี่แหละ คนอีสานบ่จักหยัง <laughs> เพิ่นพากินก็กิน บ่รู้ว่าเป็นเม็ดหยัง อันนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลเด้อเอามาเนี่ยลูกสาวเพิ่นเอามาฝากจากประเทศจากเกาะไปจัง โอ้ยบ่เกาะเวอร์จิน ประเทศอังกฤษ <laughs> บ่มีตัวไทยสักดีเลยอะนะ มีแต่ภาษาอังกฤษภาษาหยังก็บ่รู้ แต่ว่าแซ่บพี่น้อง เม็ดผักทองมันก็เม็ดใหญ่ๆคักเม็ดหมูหิมพานต์ถ้าไผได้กินแล้วสิติดใจ ยิ่งกินยิ่งมัน แต่ในอันในบ้านเราบ่มีขาย แต่หม้องอื่นก็บ่รู้ว่า มันมีขายหรือบ่ไผอยากชิมก็มาชิมนำเด้อ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเม็ดตัวนี้ต้องได้แกะเปลือกมันออกก่อน <laughs> มาชิมนำแม่บิจ๋าพาเพลินเด้อกินของแปลกๆ